ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
แหมช่วงนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮิตนะฮะนายพลเอกหญิงเขมรนะฮะใส่รองเท้าส้นสูงนะครับนะอินฟูคนไทยก็แห่ทำเลียนแบบกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้ โอ้โห <laughs> จนจนตอนนี้นะครับนายพลเอกหญิงเขมรจินาตจินิตคยมเนี่ยเออ <laughs> ขยมปราดขยมปราดนะครับ ออกมาโวยวายหรอกเอ้ยจิกนอขยมปราดขยมปราดสูงเปี้ยสูงเปรี้ยเนี่ยอืม นะออกมาโวยวายเลยเออนะครับรอฉันได้ยังไงฉันใส่ส้นสูงนี่ฉันเตี้ยฉันเตี้ยฉันก็เลยใส่ส้นสูงขยมปราดขยมปราด ฟังไม่ออก <laughs> ฟังออกแต่ขยมขยมเนี่ยอะไรไม่รู้ขยมอะไรนักหนา นะครับจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ทหารอะไรนะ ไม่ใช่พลเอกอะไรนะครับนะเป็นแม่ค้าออนไลน์นี่แหละ นะขายของออนไลน์อยู่เขมร นะครับเออ นะ แล้วก็เอาของไปบริจาคทหารแต่ปรากฏนะเธอไปใส่ชุดทหารแล้วก็ใส่ส้นสูง ทำเอานะครับนะประชาชนเขมรนี่อับอายเลยนะ นะจนทหารนี่ต้องเรียกเข้าไปตักเตือนบอกอย่าไปทำอย่างนั้นอีก เออ มันอับอายมันเสียชื่อนะครับคุณไม่ใช่ทหารคุณมาใส่ส้นสูงอย่างเงี้ยมันเหมือนหมอลำซิ่ง <laughs> นะเออเนี่ยจนจนคนไทยนี่เอามาด่าเลยบอกนี่มันเหมือนหมอลำซิ่งยุคเก่าหมอลำซิ่งยุคเก่าจะใส่ส้นตึกหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ หมอลำซิ่งยุคใหม่นี่ก็จะใส่ส้นส้นตึกที่มันแหลมๆแล้ว เออ นะแบบนี้มันหมอลำซิ่งนะครับมันไม่ใช่ทหารนะ โอ้ก็ทำเอาเข้าใจผิดกันไปหมดนึกว่าเป็นทหารบอกโอ้ยเป็นทหารใส่ชุดแบบนี้จะไปรบได้เหรอใช่ไหมเดินสะดุดก้อนหินก็ล้มขาพลิกขาแพลงแล้ว นะครับ อืมไม่ใช่นะไม่ใช่ทหารนะเป็นแค่แม่ค้าออนไลน์นะครับ เออถ้าจะไปรบจริงแล้วใส่ส้นสูงขนาดนี้โอ้โหไม่ใช่พลเอกด้วยนะไม่ใช่พลเอกหญิงด้วยนะมาสั่งการทหารนะไม่ใช่นะฮะ เออ นะครับ คือชุดทหารเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาห้ามใส่ นะมันจะมีกฎหมายกำหนดอยู่เออห้ามแต่งกายชุดเลียนแบบทหาร นะไม่งั้นเขาก็ใส่กันเต็มไปหมดแล้วสิใช่ไหม เออแต่ที่เขมรไม่รู้นี่มีกฎหมายป่ะนะอืมนะครับห้ามแต่งกายเลียนแบบทหารเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่งได้แต่อย่าให้เหมือนนะ เออใส่เสื้อแบบเสื้อแบบทหารพรานอย่างเงี้ยได้แต่ว่าอย่าอย่าไปใส่ท่อนล่างอย่าไปใส่อะไรให้มันเหมือน นะครับ นี่นะฮะ โอ้ ล้อล้อเลียนกันสนุกสนานเลยนะที่ประเทศไทยนะครับนี่แหละอย่ามาล้อเล่นกับระบบ <laughs> เขาเรียกอย่ามาล้อเล่นกับระบบประเทศไทยนะครับ นะประเทศไทยนี่โอ้ยชาวโซเชียลนี่อันดับหนึ่งเลยแหละนะเวลามีทัวร์มีเธอนี่โอ้โห นะพร้อมใจกันสามัคคีโซเชียลจริงๆนะระบบประเทศไทยนี่สุดยอดนะครับเออเขาเรียกว่าสงครามโซเชียลใช่ไหม สงครามโซเชียลเดือดระอุนะครับระหว่างท่านแม่ทัพ ผู้หญิงกับท่านแม่ทัพ ผู้หญิงประเทศไทยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ